มาดูนะครับ วันนี้เลยนะครับ เช้ายันมืดนะครับ ก็ได้ประมาณ สี่องค์นะครับ นี่นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นวอตันนะครับ สภาพสวยนะครับ อย่างนี้สภาพสวยนะครับ ก็สองหมื่นบวกลบนะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นสภาพนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เหลือหมื่นนิดๆนะครับ แต่ถ้าสึกกว่านี้ก็หลักพันเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพเป็นหลักนะครับ นี่ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเม็ดแตงนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสี่เส้นนะครับ ปีศูนย์หกนะครับในเกณฑ์น่ารักนะครับ มีผ่านการใช้นะครับ โดนจมูกนะครับ สวยๆนะครับ หลายๆหมื่นเลยนะครับ สภาพนี้ก็หมื่นกว่าบาท สองหมื่นบวกลบนะครับ นี่แบบนี้นะ อ่ะ แต่ถ้าเป็นอีกสภาพหนึ่ง วันนี้ดีหน่อยนะครับ ได้หลายสภาพ อืม แต่ถ้าเป็นสภาพนี้ครับ สภาพใช้ แต่อันนี้ศูนย์แปดก็หลักพันนะครับ แต่ถ้าสภาพใช้เป็นศูนย์หกนะครับ ก็ ต้องดูกันอีกทีนะ อาจจะหมื่นบวกลบนะครับ หรืออาจจะสองหมื่นนะครับ พระเครื่องอยู่ที่สภาพเป็นหลักนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ลองส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ตามสภาพนะครับ ขอบคุณครับ